คุณยายทวดครับ ตัวแทนคุณแม่นะตัวแทนคุณแม่
เป็นไงแม่
ตื่นตัน
ชื่นใจเนาะคุณยายเนาะ
โอ้ย เนาะเห็นเป็น ถึงแม่เทพนะ
จากนั้นครับคู่บ่าวสาวขยับเข้าไปกราบขอบพระคุณท่านนายห้างทวีชัยครับ
แม่ต้อมร้องไห้นะคะ ดีใจตื้นตันใจนะคะดีใจคันแม่เทพแล้วอยู่คือสิดีค่ะ
ขอบพระคุณท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติครอบครัวเจ้าสาวกราบหนึ่งครั้งตั้งมือ เป็นยอดต้องอ่อนนะยอดไม้อ่อนชั้นใดยอดคนอ่อนชั้นนั้นสิ่งที่บ่าวสาวกระทำอยู่ตรงนี้ครับเป็นการแสดงออกซึ่งความอ่อนน้อมถ่อมตนที่มีต่อผู้ใหญ่ย่อมได้รับความรักความเมตตา ท่านในห้างที่เป็นท่านในห้างที่เป็นบุคคลที่มีคุณูปการกับเจ้าสาวของเราอย่างยิ่งจากนั้นครับกราบขอบพระคุณคุณพรพิมลมั่นฤทัยครับท่านประธานบริษัทโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดครับเช่นเดียวกันท่านเป็นบุคคลที่สำคัญยิ่งของเจ้าบ่าววันนี้ได้กรุณาให้เกียรติครอบครัวของเจ้าบ่าว
อันนี้ด้วยนะคะ
เดินเคียงคู่และเคียงข้างกันมาครับ ตรงข้างหน้าคุณพ่อก่อนเป็นท่านแรก ขึ้นไปเลยครับนั่งคุกเข่าลงตรงข้างหน้าคุณพ่อนะ เข้าไปใกล้ๆเลยครับคุณ แผ่วครับ คู่บ่าวสาวครับหนึ่งตั้งมือสองตั้งใจตั้งใจทำความดีตั้งใจทำหน้าที่ของลูกกราบที่ตักท่านเลยครับ คุณพ่ออวยพรสองมือนี้คอยป้อนข้าวป้อนน้ำ สองมือนี้แต่งตัวให้ลูกสาวไปโรงเรียน สองมือนี้พัดหวีให้ในยามที่ลูกร้อนห่มผ้าให้ในยามที่ลูกหนาว ป้อนข้าวให้ในยามที่ลูกหิว
มองมาตรงกลางเลยนะครับรอยยิ้มเยอะๆนะครับทุกท่านเลย
คุณแพรวขาชี้แหวนสักเล็กน้อยก็ไม่ผิดกติกานะจ๊ะ <laughs>
เรียบร้อยครับ
เจ้าสาวครับก่อนรับแหวนจากพี่เจ้าบ่าวเขาบอกว่าจิตวิทยาชั้นสูงของลูกผู้หญิงทุกคนคือการไหว้สามี ก่อนที่พี่ซันจะสวมแหวนให้ครับไหว้ขอบคุณพี่เขาสักครั้งหนึ่งครับพี่ซันครับตรงไหนครับที่ตักหรือว่าที่อกครับพี่ซันครับ เอาเอาขอที่ตักครับ <laughs> โอ้ยเนาะอ่ะ ถ้าไหว้แล้วได้แหวนไหว้ทุกวันแหละครับคุณแพรวค่ะ <laughs> เอาขอบคุณพี่เขาหน่อยขอบคุณพี่เขาหน่อยที่ตักก็ได้นะ ฮะ ได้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 อ่ะมาตั้งมือนะอ่ะขอบคุณพี่เขาเลยครับเชิญครับ พี่สันครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ภาพนี้พี่สันอัดใหญ่ๆขยายโตๆติดไว้ข้างฝา จะเป็นภาพที่น้องเขาไหว้ครั้งเดียวแล้วไม่ไหว้อีกเลย ประคองนิ้วนางข้างซ้ายของเจ้าสาวขึ้นมา ต่ำลงนิดหนึ่งครับพี่สันครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ เจ้าบ่าวจะบรรจงสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย เป็นนัยยะเป็นความหมายว่าจะรักและจะดูแลเจ้าสาวคนนี้ตลอดไป ทุกท่านเป็นสักขีพยานสวมช้าๆครับพี่สันครับ ที่นิ้วนางข้างซ้ายอ่า
ขอรอยยิ้มด้วยนะครับ มองที่แหวนไว้นะครับ ดีครับช้าๆนะครับ สบตากันบ้างครับ ยิ้มให้กันบ้าง ดีครับ อ่ามองที่แหวนบ้างครับ นิดนึง ค่อยๆสวมนะครับ
พี่สันอย่ายิ้มเยอะ พี่สันยิ้มเยอะๆแล้ว เอฟ ซี ใจละลาย
สบตากันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ดียิ้มให้กัน
เสียงปรบมือแสดงความดีกับเจ้าบ่าวครับผม
ขออนุญาตมองกล้องหนึ่งภาพนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ มองกล้องนี้นะครับ
คุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่บนเวทีมองกล้องตรงกลางพร้อมกันนะถ่ายภาพเป็นัเกียรติร่วมกัน
คุณยายครับมองกล้องนี้นะครับ คร บ ขอรอยยิ้มนะครับผมหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ชื่นใจครับ จากนั้นครับพี่สันนั่งที่เดิม พี่สันนั่งที่เดิมครับ เรียนเชิญเจ้าสาวบ้างหมุนตัวหาคุณพ่อของเจ้าสาวครับอ่าเช่นกันครับ เมื่อสักครู่นี้พี่เจ้าบ่าวทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับ เจ้าสาวครับ กราบเท้าคุณพ่อให้ได้เป็นบุญเป็นมงคล คนไทยเรานี่แปลกนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงไหนรู้นี่ไปหมดเลย แต่ลืมกราบพระอรหันต์ที่บ้าน พ่อแม่นี่คือพระอรหันต์ของลูกนะ พ่อแม่นี่คือพรหมของลูก พ่อแม่นี่คือครูคนแรกของลูก สวมกอดคุณพ่อนะครับ เจ้าสาวครับนะ อ้อมกอดพ่อแม่ในเสื้อที่ไม่มีไซส์ครับ สวมใส่คราใดอุ่นทุกที งดงามครับ รับแหวนจากคุณพ่อครับ นั่งคู่กับพี่เจ้าบ่าวได้เลยครับ จริงๆแล้วสมัยโบราณเจ้าบ่าวจะสวมแหวนมั่นคนเดียว ปัจจุบันครับเขาเรียกว่าต่างฝ่ายต่างให้ซึ่งกันและกัน เมื่อพี่ให้น้องน้องก็ให้พี่เช่นเดียวกันครับ เป็นหลักการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันครับ เจ้าสาวนั่งให้เรียบร้อยก่อนนะ หยิบออกมาเฉพาะแหวนครับ ส่งกล่องให้ทีมงานครับ
สาวๆขยับเข้าใกล้อีกนิดนึงครับ เข้าใกล้คุณซานีอีกนิดนึง โอเค
หยิบออกมาเฉพาะแหวน จากนั้นครับ เจ้าสาวยื่นแหวนมาข้างหน้าบ้างนะ โชว์แหวนหน่อยนี่ พี่ซันครับชี้แหวนหน่อย
อ่ามองมาตรงกลางเลยนะครับ
พี่ซันนี่คือการชี้ครั้งสุดท้ายนะบอกก่อนนะ
อ่ายิ้มมองตรงกลางนะครับ นี่ครับสาวๆขามองกล้องเลยนะ
พี่ซันแต่งงานเสร็จเรียบร้อย พี่พี่ซันต้องไม่ชี้อะไรนะ ต้องพูดคำว่าครับครับได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำให้เท่านั้นเองครับนะ ชี้ไม่ได้ภรรยางอน เป็นทุกบ้าน เมื่อสักครู่ก็น้องรับแหวน น้องต้องไหว้ขอบคุณก่อน พี่สันนึกในใจต้องไหว้ด้วยหรือเปล่า พี่สารครับธรรมเนียมไทยแต่โบราณจะไม่ไหว้นะเพราะถ้าไหว้นี่ไหว้ตลอดชีวิตเลย ส่วนจะขอบคุณยังไงขอไม่ชี้นำครับขอบคุณน้องหน่อยเร็วอ่าไม่ชี้นำครับ เอฟ ซี ว่ายังไงจ๊ะ อ้าวขอบคุณน้องหน่อยครับพี่สันครับ โอ้โหเอาเสียงปรบมือ พอแล้ว เจ้าสาวประคองนิ้วนางข้างซ้ายของพี่ขึ้นมาบ้างครับ เจ้าสาวครับมอบหัวใจและกายให้ผู้ชายคนนี้ดูแลตลอดไปเสียงปรบมือแสดงความดีกับเจ้าสาวครับ
มองที่แหวนไว้นะครับขอรอยยิ้มด้วยครับยิ้มมองที่แหวนนะครับ ดีครับ สบตาให้กันบ้างยิ้มให้กันบ้าง
สบตากันหน่อย
แบบที่คุยเราใกล้จะหมด
ยิ้มให้กันยิ้มให้กันเออ
ตอนนี้เรากี่นาทีแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ดีมองที่แหวนอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ที่ชมพิธีกรนะคะ
ดียิ้มไม่เยอะครับมองที่แหวนไปก่อนนะครับ
ให้ทุกคนคอมเมนต์แบบสุภาพนะคะ การตกแต่งสนุก
เป็นต้นมาครับคนโบราณโบราณเลยบอกว่าเอาแบบนี้แล้วกันรับตัวเจ้าสาวเข้าสู่พิธีขออนุญาตคุณแม่พาไป หนึ่งครับป้องกันการรับมาผิดคน ประการที่สองสำคัญยิ่ง ประการที่สองนี้สำคัญยิ่ง เขาบอกว่าลูกสาวกับพ่อแม่ได้เปรียบดังแก้วตาดวงใจนะแก้วตาว่าจะสำคัญดวงใจสำคัญที่สุดเลย
โอเคครับ
สินสอดทองมั่นนะคะ
ทุกท่านมองกล้องตรงกลางนะถ่ายภาพเป็นเกียรติร่วมกันครับ
ตรงกลางขออีกหนึ่งภาพนะครับ กล้องนี้นะครับขอรอยยิ้มนะครับ
สินสอดวันนี้ครับที่เจ้าบ่าวยกมาครับเลขมงคลครับสามล้านสามแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกบาท
หนึ่งสองสาม
สมศักดิ์ศรี สมศักดิ์ศรีเจ้าสาวแสนสวยของเราครับ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นั่งที่เก้าอี้ได้เลยครับกราบขอบพระคุณทั้งสองโอ้ยังยังไม่หมดยังไม่หมดยังเหลือทองอีกจ้ะแม่จ๋าโอ้ ผ่านสุดท้ายอ่า
ครับ
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายขออนุญาตมองกล้องนะครับ
ทุกท่านมองกล้องนะจ๊ะ อ่าทุกท่านมองกล้องครับ
มองกล้องนี้นะครับสุดท้ายนะครับขอรอยยิ้มครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับกราบขอบพระคุณญาติผู้ใหญ่ครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิมได้เลยครับ บอกหน่อยครับคุณพ่อของเจ้าสาวครับพาไปหน่อยครับ อ่ะพ่อลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยจูงมือลูกเขยไปเลย อ่ะไปไปด้วยกัน ทำหน้าที่แทนคุณแม่ อ๋อลูกสาวอยู่ไหนนอกบัดนี้ ปรบมือต้อนรับครอบครัวใหม่ดังๆเลยครับ เจ้าสาวคนสวยของเราครับคุณพัฒนันทศรักษาคุณแพรวพราวครับเจ้าบ่าววันนี้ครับคุณวงศธรสมดีหรือพี่สันครับ เสียงปรบมือต้อนรับดังๆเลยจ้า